ถึงเวลานั้นเนี่ย ท่านจะยิ่งใหญ่ท่านจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยรัฐบาล ด้วยผลงานของท่านและด้วยประชาชนที่ ที่โอบล้อมท่าน ผมกราบ คุณหญิงนะครับ กรุณา ทำเพื่อพวกเราสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ ไม่ได้อยู่ในมือของพวกสวะ มันไม่ได้อยู่ในมือของยันวอยุนหรือไม่ได้อยู่ในมือของศาลปู่เจ้าสมิงพรายครับ เกมนี้ อยู่ในมือของ คุณทักษิณชินวัตรคนเดียว และคนที่จะ พลิกเกมนี้หรือคนที่ท่านทักษิณ เชื่อใจที่สุดก็คือคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ผมณชิตอำนาจเดชานนท์นะครับ เคยเป็นผู้สมัครตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับของพรรค พลังประชาชนแล้วก็ หลังจากนั้นถูกยุบไปก็เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยนะครับประมาณปีสักปีห้าสองนะครับเป็นต้นมา แล้วก็เป็นสมาชิกในแบบ ตลอดชีพนะครับ จบจนเมื่อปีที่แล้ว ผมก็ ไปช่วยงานพรรคเสรีรวมไทยนะครับก็ตอนนี้เป็นสมาชิกของพรรคเสรีรวมไทย คลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะวิงวอนนะครับ คุณหญิงพจมานนะครับ แล้วก็คุณอุ้งอิงด้วยนะครับให้ช่วยพิจารณา ความคิดหรือว่าไอเดียของผม ต่อเหตุการณ์บ้านเมือง ที่กำลังคับขันอยู่ตอนนี้นะครับ ความคิดของผมเนี่ยถูกกลั่นกรอง ด้วย คนหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ่นสิทธานะครับอาจารย์สุขุม นวลสกุลพี่อ๋อยจตุรนต์ฉายแสง ก็จะมีความคิดคล้ายๆกันคือผมไม่ได้บอกว่าความคิดผมคนเดียวนะผมประมวล ความคิดทั้งหมดเนี่ย เป็นในชุดความคิดนี้ในฉากทัศน์อันนี้นะครับ คุณหญิงครับวันนี้ประชาชนคนไทยมีความสงสัยและกังวลอย่างมากต่อเหตุการณ์ การ reaction ของพรรคเพื่อไทย สูงมากนะครับวันนี้ เหตุการณ์เนี่ยแบ่งออกเป็น สามฉากทัศน์ใหญ่ๆฉากทัศน์ที่หนึ่งที่ประชาชน มีความเป็นห่วงและกังวลและสงสัยก็คือ พรรคเพื่อไทยจะทรยศต่อประชาชนหรือไม่ นี่คือฉากทัศน์ที่หนึ่ง ฉากทัศน์ที่สองคือ คุณทักษิณจะโดนหลอก ให้กลับประเทศหรือไม่ ฉากทัศน์ที่สามคือ คุณทักษิณเป็นพระเอก หรือไม่นะครับ ฉากทัศน์ของคนทรยศ หมายถึงว่า พรรคเพื่อไทยอาจจะกดดันพรรคก้าวไกลหรือ ให้พรรคก้าวไกลกดดันตัวเองแล้วก็ ถอนตัวเองออกจาก หรือฉีก เอ็ม โอ ยู จากการเป็นแปด แปดพรรคแนวร่วม ถ้าทำอย่างนี้ก็จะเข้าสู่ฉากทัศน์การทรยศ ประชาชนทราบนะครับประชาชนวันนี้ฉลาดมากนะครับ ไม่ว่าทางพรรคเพื่อไทยจะกดดัน ทางตรงหรือทางอ้อม แต่ผลสุดท้ายคือการฉีก เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมนี้แสดงว่าพรรคเพื่อไทย ต้องการจะทรยศต่อประชาชน ฉากทัศน์ที่สองคือโดนหลอก ประชาชนส่วนใหญ่ มีความกังวลและได้รับข่าวสารอยู่เป็นระยะระยะ ต่อการมีบิ๊กดีลเกิดขึ้น ระหว่างคุณทักษิณ กับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง บิ๊กดีลนี้อาจจะมีข้อตกลงในการขอกลับบ้าน มีการถูกควบคุมตัวอยู่ในสถานที่พิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ โดนหลอกให้กลับมา และคุณทักษิณก็พูดเรื่องแบบนี้มาแล้วสามครั้ง ผมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสามครั้ง ตอนที่ท่านทักษิณโฟนอินมาแล้วก็บอกว่า ขอบใจที่มาส่ง ขอบคุณมากๆตอนนี้ผมขึ้นฝั่งแล้ว เดี๋ยวผมเดินเองได้ สามครั้งนะ ผมอยู่ในเหตุการณ์การชุมนุมทั้งสามครั้งและตอนที่ท่านทักษิณโฟนอินทั้งสามครั้ง ท่านถูกหลอกมาแล้วสามครั้ง ผมไม่ทราบว่า ท่านไปโดนใครหลอก และครั้งนี้ท่านกำลังจะกลับมาอีก กลับมาภายในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนวันเกิดท่าน มีการเตรียมการของ ตำรวจนครบาลนะครับในการ จะ บุคคลตามหมายจับ นะครับ ซึ่งผมไม่ทราบว่าจะเป็นจริงหรือไม่ ผมอยากจะวิงวอนคุณหญิงอ้อนะครับคุณหญิงพจมานว่าและคุณอุ้งอิงด้วยว่า ท่านทักษิณโดนลอบฆ่าห้าครั้งนะระเบิดเครื่องบิน โดนลอบยิงลอบสังหาร ที่สนามหลวงโดนลอบวางระเบิดรถ ที่บางพลัด แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งคือเอา ฮุนเซนมาเตือนนะครับที่เขาจะเอา เครื่องบินขับไล่ไปยิง คุณทักษิณตอนที่มาเยี่ยมที่เขมร โดนลอบยิงลอบฆ่ามาแล้วห้าครั้ง ประชาชน มีความกังวลว่าคุณทักษิณโดนหลอก หลอกให้ มีคำสั่งอะไรบางอย่างเพื่อให้ พรรคของคุณ โทนี่เนี่ยกระทำการฉีก เอ็ม โอ ยู หรือเปลี่ยนใจไป อยู่กับเผด็จการโดยการอ้างเหตุผล ที่มันฟังไม่ขึ้นแล้วฮะเรื่องบอกว่า ประชาชนรอไม่ได้เศรษฐกิจรอไม่ได้ เรารอมา แปดเก้า ปีแล้วครับคุณหญิง เรารอได้ครับ เรารอได้และผมจะให้เหตุผลในช่วงท้ายว่าทำไมเราถึงรอได้ ในฉากทัศน์ที่ท่านทักษิณจะเป็นพระเอก เพราะฉะนั้นเราเป็นห่วงครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์การลอบฆ่าเสแดง ทำไมผมถึงเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงกับเสแดงเพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าถ้าเสแดงตาย พวกเราแพ้แน่ แต่ตัวเสแดงเองยังบอกเลยน้องเมธี พี่เนี่ยรอดตายพี่เป็นนักรบนักรบคือคนที่ตายไปแล้ว พี่ไม่กลัวตายถ้าพี่ตายมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวผมยังจำได้จนถึงวันนี้ แต่ผมไม่ทราบว่า ทำไมผมถึงไม่เชื่อพี่แดงผมไม่ทราบ แล้วก็เป็นจริง พี่แดงโดนลอบสังหารวันที่สิบสามและเสียชีวิตวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดก็มีการล้อมฆ่าประชาชนอย่างโหดเหี้ยมกว่าหนึ่งร้อยคน เราเสียขวัญเสียกำลังใจครับ ท่านทักษิณถือว่าเป็นไอคอนเป็นบุคคลที่มีคุณานุปการต่อประเทศไทยอย่างมหาศาล หลายนโยบายนี้ยังอยู่ใน จิตใจของประชาชนส่วนใหญ่เลย นะครับโดยเฉพาะรุ่นผมเองที่ได้รับทราบ แล้วก็ได้รับนโยบายที่ดีๆมากๆของท่านทักษิณ เราไม่อยากให้ท่านตาย ผมไม่ทราบว่าท่านถูกหลอกมาด้วยเรื่องอะไร แต่ เราไม่อยากให้ท่านตาย และช่วงเวลานี้ก็ไม่เหมาะสำหรับการกลับมาเพราะว่าสถานการณ์มันยัง ล่อแหลมอย่างที่สุด ท่านอยู่เมืองนอกมาสิบกว่าปีนะครับ อยู่ต่อสักหน่อยได้ไหมฮะขอเป็นสักช่วง ต้นปีค่อยกลับได้ไหมครับ ผมฝากคุณหญิงอ้อช่วย พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับ ผมจะเล่าฉากทัศน์ของสิ่งที่ ท่านทักษิณจะเป็นพระเอก นะครับ สิ่งนี้คือ การจับมือกัน กับพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจับมือกันสามร้อยสิบสองเสียงนี้ เขาทำอะไรพวกเราไม่ได้ เวลาอยู่ข้างเรา เขาทำอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวความกดดันเนี่ยมันจะถูกผลักไปอยู่ฝั่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบบประชาธิปไตยเอง วันนี้เราเห็นแล้วว่า เสียงโหวตของสวเป็นยังไง นะครับ ถ้าเรายังจับมือกันไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งนั้นเขาอาจจะฝืนตั้ง รัฐบาลเสียงข้างน้อยเขาตั้งได้ฮะเพราะเขามีสวอยู่ในมือ กว่าสองร้อยเสียง เขาอาจจะตั้งเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย โหวตได้สามร้อย สี่ร้อยคะแนน ตามระบบทำได้ครับ แต่ ตัดเสียงสวออกไปปั๊บเขาจะเหลือรัฐบาลเสียงข้างน้อยคือ เสียงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกลบ อาจจะมีบวกลบงูเห่าเข้าไปผมไม่ทราบแต่บวกลบนี้คือมีเสียงสองร้อย เกมนี้ ถ้าสมมุตินะครับคุณหญิงครับ ถ้า เขาชิงการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเมื่อไหร่เปิดประชุมสภาเราโหวตไม่ไว้วางใจ นายกไม่ทราบว่าวันนั้นจะเป็นใคร อาจจะเป็นคุณอนุทินหรืออาจจะเป็นคุณพลเอกประวิตร ในวันนั้นจะถูกคว่ำ และจะมีการเลือกตั้งใหม่ อาจจะเป็นปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า พวกเรารอได้ครับ เมื่อการเลือกตั้งครั้งหน้ามาถึง let's say ต้นปีหน้า พรรคเพื่อไทยจะเป็นพระเอก พรรคก้าวไกลจะเป็นพระเอก มึงอย่าลืมนะครับว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีแฟนคลับทั่วประเทศกว่าสิบห้าล้านคนนะ สองพรรครวมกันเนี่ยมีสามสิบล้านคน การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนมาเป็นประวัติการ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าสี่สิบล้านคน ผมเชื่อว่า แบ่งกันนะฮะ พรรค ก้าวไกลอาจจะมีประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบที่นั่ง พรรคเพื่อไทยอาจจะมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยที่นั่งรวมกันเนี่ยมีสี่ร้อยกว่าที่นั่งแต่ พูดเป็นเลขกลมๆคือสี่ร้อยที่นั่ง หนึ่ง พรรคเพื่อไทยเป็นพระเอก พรรคก้าวไกลเป็นพระเอก ตรงนั้นเนี่ยการเลือกตั้งครั้งต่อไป จะไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากเลยครับคุณหญิงครับ และก้าวไกลก็ทำมาแล้วว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขา ไม่มีการซื้อเสียงไม่มีการใช้จ่ายที่มันนอกเหนือกติกา และทำได้จริง ผมไม่ได้เพ้อฝันนะฮะครั้งที่แล้วทำได้แล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต้องใช้สตังค์มากนะครับ ประชาชน เมื่อเห็นพรรคเพื่อไทยเป็นพระเอกอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเขาจะให้การสนับสนุนผมเป็นผมเลือกพรรคเพื่อไทยมาทั้งชีวิตยกเว้นการเลือกตั้งครั้งที่แล้วว่าผมเลือกพรรคเสรีรวมไทย คุณหญิงครับ แฟนคลับ ที่ได้รับนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มาตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะมีกำลังใจแล้วเขาจะกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยครับ แฟนคลับของพรรคก้าวไกลก็เลือกพรรคก้าวไกลไปไม่เป็นไรแต่เรามีพระเอกสองคน เสร็จปั๊บถ้าเรารวมเสียงกันได้สี่ร้อยเสียงนะครับฝ่ายประชาธิปไตยนี้ เราจะเป็นการ ปิดสวิตช์สวโดยอัตโนมัติ เราเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกครับคุณหญิงครับ เราเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกครับ ตัวสวเองก็จะถูกประหารโดยปริยายเลยครับคุณหญิงครับ เราจะก่อตั้ง รัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยแท้ ผมเชื่อว่าในประเทศนี้ไม่มีใครหยุดคุณทักษิณได้ ไม่มีใครที่คุณทักษิณจะฟัง ยกเว้นสองท่านนี้คือคุณหญิงพจมาน แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊ง วันนี้ประชาชนตกทุกข์ได้ยากมาก เราหมดหวังนะครับ เราสับสน นะครับและภายในไม่กี่วันนี่แหละ ถ้า ผมขอไม่พูดแล้วกัน ผมวิงวอนนะครับ วิงวอนให้คลิปนี้นะครับ ไปถึงพรรคเพื่อไทย วิงวอนให้คลิปนี้ไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งวิงวอนให้คลิปนี้ไปถึงคุณโทนี่และวิงวอนให้คลิปนี้ไปถึงคุณหญิงพจมาน ซึ่งเป็นภรรยาสุดที่รัก นะครับ ของท่านทักษิณ ชินวัตรครับ และทางนี้เท่สุดๆมีแต่ดีกับดีครับ มีแต่ดีกับดี นะครับ ประชาชนรอได้ครับพวกเราทนทรมานมาเก้าปีครับ เรารอได้จนถึงปีหน้าสบายๆครับ เรารอได้ฮะ เชื่อผมครับ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้ท่านจะรู้เลยว่าหัวใจนี่กดรัวมาตลอดเวลา กดหัวใจให้ท่านทักษิณดูครับกดหัวใจให้ท่านคุณหญิงอ้อดูครับว่าพวกเรารอได้ นะครับพวกเรารอได้ อย่าเลยครับอย่าอย่าทรยศกับประชาชน อย่าให้เขาหลอก หรือว่าจะเต็มใจให้เขาหลอกเลยครับ ท่านอยู่เมืองนอกมาสิบกว่าปีครับรอสักนิดเถอะครับท่าน รออีกสักหกเดือนครับท่าน ถึงเวลานั้นเนี่ย ท่านจะยิ่งใหญ่ท่านจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยรัฐบาล ด้วยผลงานของท่านและด้วยประชาชนที่ ที่โอบล้อมท่าน ผมกราบ คุณหญิงนะครับ กรุณา ทำเพื่อพวกเราสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ มันเป็นเกมที่ ไม่ได้อยู่ในมือของ พวกสวะ มันไม่ได้อยู่ในมือของ ยันวอยุนหรือไม่ได้อยู่ในมือของศาลปู่เจ้าสมิงพรายครับ เกมนี้ อยู่ในมือของ คุณทักษิณชินวัตรคนเดียว และคนที่จะ พลิกเกมนี้หรือคนที่ท่านทักษิณ เชื่อใจที่สุดก็คือคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ผมขอกราบอีกทีนะครับ ถ้าผมมีโอกาสและถ้าคุณหญิงกรุณานะครับผมจะไปกราบแทบเท้าเลยครับ ช่วยพวกเราด้วยนะครับคุณหญิงครับ
จับมือกับก้าวไกล
จับมือกับก้าวไกลนะครับ อย่าปล่อยมือกัน นะครับ แล้วท่านทักษิณจะเป็นพระเอก เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ของพวกเรา นะครับ นะครับ ขอบคุณคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับขอบคุณมากๆผมเชื่อมั่นว่าคุณอุ๊งอิ๊ง มีหัวใจที่ ยุติธรรมแล้วก็มีหัวใจที่อยากช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ